วันนี้เรานะคะมาทำภารกิจแทนพี่น้องนพเก้าเนาะเรามาถ่ายนิตยสารนะคะ
ถ่าย เอ็ม วี
เอ็ม วี ด้วย
ครับ
แล้วก็ถ่ายคลิปนะคะเตรียมนำคลิปไปลง YouTube เตรียมนำคลิปไปลงทุกช่องทางนะคะก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปนะคะว่าเป้าเราใหญ่เนาะ
มีเอ็ม วี ด้วย ใช่นะครับ
เป้าเราเคยสิบล้านร้อยล้านพันล้านตอนนี้เป้าเราไปถึงหมื่นล้านเพราะฉะนั้นเป้าหมื่นล้านต้องไม่ธรรมดานะคะเป้าหมื่นล้านก็ต้องทำให้มันได้เป้าหมื่นล้านต้องทำยังไง
อืม ใช่ ให้มันคู่ควร
ใช่ค่ะบุกทุกสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์สื่อทีวีสื่อวิทยุสื่อทุกสื่อค่ะที่เป็นสื่อทำให้คนเห็นเรานะคะแล้วก็บุกทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นนิตยสารหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะเราบุกทุกสื่อนะคะแล้วนี่ก็ยังแค่เริ่มต้นเนาะปีนี้เป็นปีเริ่มต้นปีนี้เพิ่งเริ่มต้นจริงๆทุกคนบอกตรงถามพี่ลุงได้เลยว่าปีนี้เป็นปีเริ่มต้นห้าปีที่ผ่านมาเราแค่ทดลองตลาดว่าถ้าเราไม่ยิงแอดไม่บุกสื่อถ้าเราไม่ใช้แอดมินถ้าเราทำแบบว่าไม่ใช้สื่อโซเชียลใดๆเลยแต่ใช้
อ่า
Facebook กับเพจธรรมดาเราจะไปถึงเป้าไหมทุกคนคะแล้วเราก็ทำสำเร็จเพราะฉะนั้นเป้าหมื่นล้านเราบุกใหญ่จริงๆนะคะนี่แค่น้ำจิ้มนะคะอันนี้แค่น้ำจิ้มนะ
อยากให้ทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนติดตามนะติดตามบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ด้วยแล้วก็คนที่กำลังคิดว่าอยากจะทำอะไรแล้วก็อยากจะมีรายได้หรือว่าอะไรเงี้ยก็ติดต่อทีมงานมาได้เลยนะครับทีมงานนพเก้ายินดีที่จะ
ต้องรีบเช็คนะพี่แหม่ม
ให้คำปรึกษาและแนะนำนะครับเพราะว่ามี
ไม่ใช่แกล้งพี่แหม่มไงเออเห็นไหมต้องรีบเช็คเดี๋ยวพี่แหม่มเห็นเพิ่งทาเบอร์สี่สี่สี่ไป
ผลิตภัณฑ์นะครับที่มีคุณภาพ ทุกอย่างนะทุกชนิดเลยนะครับผู้บริหารทุกท่านแล้วก็พี่น้องนพเก้าทุกคนนะครับยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาพร้อมจะพากัน เปลี่ยนภพภูมินะครับไปรวยด้วยกันนะครับทุกคนครับ
อ่าทำไมถึงไม่ไม่เลือกที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์อ่านะครับมี
อ่าเป็นคำถามจากทางบ้านค่ะพี่หนุ่มมา
คำถามยอดฮิตเลยนะครับผมจะบอกให้ฟังอย่างนี้นะครับ การที่เราอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งคือ ย่นระยะเวลาความสำเร็จให้เรานะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับคุณเลือกสินค้านะครับกินใช้ตอบโจทย์กับสุขภาพนะครับราคานะครับจับต้องได้นะครับนี่คือหัวใจหลักๆเลยนะครับราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะครับแล้วมันยังมีมุมอยู่ในนั้นนะครับมีเรทการเปิดออเดอร์อยู่ในนั้นที่สามารถ ให้เราอะทำกำไรได้นะทำให้ทำไมถึงเลือก ที่จะมาเป็นตัวแทนของแบรนด์นพเก้านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสินค้าดีนะครับเป็นสมุนไพรนะครับราคาจับต้องได้นะครับในทิศทางธุรกิจ ที่พี่หนุ่มกับพี่ลุงไม่ลังเลสงสัยที่จะโดดลงมาทำธุรกิจเนี่ยนะครับ เพราะเจ้าของแบรนด์เขาเป็น branding ให้เราแล้วนะครับเขาเป็นผู้ผลิตนะครับเป็นผู้หาอย.เป็นผู้หาฮาลาลเป็นผู้หาโอท็อปทุกอย่างคือติดต่อให้หมดแล้วนะครับเรากระโดดลงมาเหมือนเราแบบกระโดดลงมาจับของกินได้เลยอ่ะทุกคนเอาเห็นให้เห็นภาพชัดนะสามารถจับของกินได้เลยนะครับจับเข้าปากได้เลย ฝ่ายโฆษณาของเรานะครับ สื่อโฆษณาต่างๆนะครับ บุกทุกช่องทางนะครับ เจ้าของแบรนด์ทำให้เราหมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรามีหน้าที่ลงทุนนะครับ เลือกเอาเลยนะครับ เลือก rate แบบไหนก็ได้นะครับ มี rate ให้คุณเยอะแยะมากมายนะครับ จะเป็นเปิด rate เองนะครับ จะเกาะยอด จะนู่นนี่นั่นมีช่องทางให้คุณได้ทำนะครับ อยู่ที่คุณเลือกและลงมือทำนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ จะบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ ของคนที่เป็นนักธุรกิจนะครับ เป้าหมายของนักธุรกิจนะครับ คือความสำเร็จเท่านั้นนะครับ ถามพี่พรได้เลยว่านะครับ จริงไหมนะครับ นี่คือเป้าหมายของนักธุรกิจนะครับ ต้องสำเร็จอย่างเดียวนะครับ ลงมือทำทุกวันนะครับ สิ่งที่เราลงมือลงแรงลงใจเข้าไปเนี่ยนะครับ นะ ทุกคนได้เฉลยไปแล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับ แต่เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ
เห็นไหมไหม
ครับ แล้วก็จงมั่นใจนะครับ ในสิ่งที่เราก้าวเดิน ในสิ่งที่เราลงมือทำนะครับ ในทุกๆวัน เดี๋ยวหน้าที่การตลาดนะครับ หน้าที่โปรโมททุกอย่างจะเป็นหน้าที่ของบอสของเรา แล้วก็ผู้บริหารของเรานะครับ แล้วก็แม่ทัพแม่ทีมใหญ่ๆทุกคนนะครับ ที่มีลูกทัพลูกทีมนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับ จับมือกันไปสำเร็จด้วยกันนะ
บอกเลยว่าการตลาดของปีหกหกไม่ธรรมดาแน่นอนรับรองรวยได้จริงแน่นอน
นะครับ ครับฟังนะครับทุกคนอ่าได้ยินนะครับ
การตลาดปีหกหก
เชื่อเลย
อ่านะครับการตลาดปีหกรวยได้รวยได้
รวยได้จริงแน่นอน
ศึกษามาสองสามปีแล้วใช่
จริงรวยตั้งแต่ตอนเนี้ย นะคุณคุณคุณซ้อมตั้งแต่ตอนนี้นะทุกคนนะใครที่เพิ่งเพิ่งเริ่มลงมือทำ
เฮ้ยพี่อูเหมือนเขารู้เลยอะ
นะครับซ้อมตั้งแต่ตอนนี้นะครับให้คุณมีความ
เหมือนเขารู้กันเลยเนาะ
เคยชินนะครับ
สวัสดีค่ะพี่จุดนี้ก่อนแป๊บนึง
ให้เริ่มให้ให้ฝึกให้ทำนะครับ
อูดูดได้
เราจะได้มีความเป็นเป็นอะไรอ่ะ มีความเป็นโปรนะครับ อืมนะเพิ่มเพิ่ม skill ของเราอ่ะนะครับ ให้มันให้มันเดินเดินตามในในฝ่ายโฆษณาของเราให้ทันนะทุกคนนะ
วันนี้ครูพิพรค่ะเป็นคนจริงทำไมเราเลือกตัดสินใจที่จะอยู่กับแบรนด์นพเก้านะคะเพราะว่าเราเชื่อมั่นในสินค้าแล้วเชื่อมั่นว่าครูพิพรนะคะไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วจะพาตัวแทนของเราทุกคนนะคะไปประสบความสำเร็จกันนะคะไปจับเงินล้านและจะนำพาสมุนไพรไปดังไกลก้องโลกด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ